ทุกคนนี่เราจะทำปูม้ากันครับ สดสด จะกินหอยเชลล์ด้วยนะครับปูม้า เดี๋ยวทำความสะอาดกัน อืม อืม ปูม้านะจ๊ะท่านผู้ชมอันนี้เราก็ นะครับเออสดๆเลยนะอันนี้ เราจะค่อยวันนี้เราจะยำ ยำปูสดยำปูม้าสดนะจ๊ะเห็นไหมมันยังมีเชือกอยู่เลยเราต้องตัดเชือก วันนี้ผักไม่ครบนะจ๊ะก็ ตามมีตามเกิดเด้อ สดสดเลย อือหือ อือหือ กระดองมันแข็งมากเลย ตัด สวัสดีท่านผู้ชม เสร็จแล้วนะครับ นี่ ยำปูม้าของเราผักไม่มีนะ หอยเชลล์ อันนี้แบบย่างก็มี แบบย่างก็มีนะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูก่อนหอยเชลล์จะมีวาซาบิเนาะ จิ้มกับวาซาบิ น้ำจิ้มเราสดๆ อืมหวานหวานหวาน หวาน ปูม้า ปูม้านะครับข้ามหัวร้อนนะคนข้างๆ อืม อร่อย อืม ปูม้าอร่อยมาก อืม อืม หอยเชลล์ย่างนะจ๊ะ อืม เนื้อมันจะหวานมาก เดี๋ยวกินกระดองปูให้ดู อืม ไข่ปูสดๆนะข้างใน อืม ไข่ปู อืม อืม หวานมากเลย ขออนุญาตไปกินก่อนนะ เดี๋ยวโชว์หน่อย เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย